ครับก็สวัสดีครับพ่อพี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ครับบ่าวสิงคานเองก็มาเล่นน้ำสางสุมนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องตอนนี้ก็รถไถเดินตามมาเฮ็ดรถไถนั่งขับครับพี่น้องของสางสุมนเนาะเราก็มาเบิ่งในการครับว่าไปเฮ็ดเฮ็ดแบบใดครับพี่น้องเออสางสุมนครับขั้นที่เท่าไหร่นี่เฮ็ดนี่ครับ
สอง
ขั้นที่สองบ่โอ้ขั้นที่สองขั้นที่สองครับพี่น้อง
เครื่องน้ำมันเยอะเต็มเลย
อืมขั้นที่สองตัวเฮ็ดก้อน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 ๆนั่นเฮ็ดขายไปเมื่อแล้วเนาะเลยจะได้
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้เมื่อแล้วอืม
มันนี่มันใส่สองอัน
ใส่มะเลสองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเนาะใส่
อืมรุ่นนี้มอลี่สองอัน
โอ้ใส่มะเลสองตัวครับพี่น้องอืมอืมต่อท่าเว้ยเฮ็ดโดยมาตรฐานครับพี่น้อง
ขาเบรก เบรกใส่สายคันเร่ง
โอ้เบรกสายคันเร่งเลยบ่นี่
ใส่สายคันเร่งใส่สาย
ระบบ อืม
ใส่ลวด
นี่ระบบสายเลยครับพี่น้อง
ระบบสายเบรกเบรกเบรก
โอ้เบรกในเฮ็ดแบบรถคันใหญ่แล้วเนาะ
เบรก
โอ้แน่นอนเลยพี่น้อง
เบรก
เอ๊ะ
นี่ไม่ไทยมันเบิ่งในเบรกเห็นไหมมันใส่ใส่ใส่สูผู้ใส่ใส่สาย
โอ้ใส่สาย
เบรก
ครับเบรกครับพี่น้องเหยียบทั้งปีทั้งปีกับเบรกครับโอ้แน่นอนเลยสร้างสุมนครับพี่น้องจากรถไถเดินตามเนาะมาเห็นรถไถนั่งเขาครับสุดยอดครับพี่น้องเออผู้ใดสนใจก็ติดต่อสร้างสุมนด้วยครับเด้ออยู่ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันครับเรื่องราคาก็กันเองคุยเอาครับพี่น้องราคาไปมีรถไถเดินตามอยากมาเป็นรถไถนั่งครับก็ติดต่อสร้างสุมนได้ครับขั้นฝุ่นก็ใส่เทรลเลอร์ครับพี่น้องตัวนี้ของเจ้าของครับพี่น้องเบาซึ่งข้านเนาะผมเองเบาซึ่งข้านก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งรายละเอียดต่างๆวิธีการเฮ็ดรถไถเดินตามมาเป็นรถไถนั่งขับครับพี่น้องผมเองเบาซึ่งข้านก็พาเบิ่งรายละเอียดต่างๆเนาะว่าสร้างสุมนเฮาเพิ่นเฮ็ดแบบใดครับพี่น้องจากรถไถเดินตามมาเป็นมาเป็นรถไถนั่งขับครับแต่มาเบิ่งไปพร้อมพร้อมกันครับเบาซึ่งข้านครับพี่น้องของเบาซึ่งข้านเนาะ วันนี้ก็มาหาช่างสุมนคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ คนเคยเล่นในกันมาเล่นในกันครับพี่น้องยามว่างเนาะ เดี๋ยวผมเองก็สิถามราคาว่าราคายังคือเก่าบ่เดี๋ยวถามช่างสุมนก่อนครับผมว่าราคาเท่าไหร่เนาะอ่าช่างสุมนราคาอะไรยังคือเก่าอยู่บ่ครับหรือจังได
คือเก่าคือเก่า
โอ้ราคาคือเก่าเท่าไหร่เนาะจำบ่ได้เลยนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดราคาเท่าไหร่
เฮ็ด ทั้งทั้งรอนาทั้งทั้งข้านทั้งหยังมันหมื่นหา
โอ้หมื่นห้า
พวงมาลัยหยังเบิดรวมเบิด
โอ้ ทั้งพวงมาลัยทั้งหยังคือช่างสุมนเป็นคนหามาแม่นบ่
แม่น
โอ้เอาละเอาหมื่นห้า
หมื่นหาเฮ็ดเฮ็ดโคตรพร้อมเรียบร้อยเฮ็ดให้เฮ็ด้มาตรฐานเลย
โอ คือเฮ็ดให้เรียบร้อยราคาหมื่นห้าครับพี่น้องทั้งของทั้งแรงเนาะ
โคตรเรียบร้อยเลยหมื่นหา แต่ว่าโต้รถเจ้าของเอง
โต้รถเจ้าของเอง
รถเอามาเองนะ
รถเอามาเองแต่เฮานี่เฮ็ดทั้งของทั้งแรงเนาะแบบเล็กหมวกเลิกนี่เอา
แม่นเบิด
เหมาหมื่นห้าครับพี่น้อง
ล้อหน้า ล้อหน้าก็แม่น
รอนาก็แม่นอีก
แม่นล้อหน้า
ห่วย หมื่นห้ามันสิมีกำไรบ่นี่
มันบ่มีหรอกแต่ว่าคันเฮ็ดให้พี่น้องพอได้ใช้
<laughs> เฮ็ดให้พี่น้องบ่ได้ใส่โอ้
พอได้ใช้
ล้อก็แม่นครับพี่น้อง โอ้เหล็กก็แม่นอีก
เออ เล็กก็แม่น
เฮาได้แต่เครื่องมา
พวงมาลัยพวงมาลัยก็แม่นเบิด
ได้แต่เครื่องมาครับล้อ
ได้ ได้เครื่องกับโต้
กับโต้มา
เออตัวหลัง
โอ้ยสิเหลือบ่น้อนี่สร้างสุมนข่อย <laughs> กับพี่น้องเฮ็ดพอได้พี่ได้น้องได้ใส่เนาะเออ
เฮ็ดพอได้พี่น้องได้ใช้ พี่น้องได้ใช้
พอพี่น้องได้ใส่แล้วว่าเราก็ เฮ็ดเป็นเนาะ
แต่ว่าคันอยากเฮ็ดก็เบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งเอาคันอยากเฮ็ดเองมาเบิ่งเอาบ่บ่หวง
อืม สนใจก็มาเบิ่งเนาะอยากเฮ็ดเองแล้วว่าก็มาเบิ่งแล้วก็
มาถาม
มาถามเฮ็ดวิธีใด แล้วก็กลับไปเฮ็ดเองก็ได้ครับพี่น้องเราให้ความรู้ได้แล้วว่า เราบ่ขี้ถี่ความรู้ครับพี่น้อง หมื่นหาซื้อเหล็กซื้อหยังพร้อมสิเหลือบ่เนาะสร้างสุมนข่อย <laughs> ครับผมเองบ่าวเชียงคานขอขอบคุณพี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุคนที่ เข้ามาติดตามบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้บ่าวเชียงคานเองก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ